สวัสดีจ้า มาดูวิธีติดกระเป๋าค่ะ อันนี้เย็บปากกระเป๋าก่อนนะคะ เย็บเสร็จแล้วก็ติดค่ะ อันนี้วิธีติดกระเป๋านะคะ ติดกระเป๋าจะช้าหน่อยนะคะ ใครอยากทำเป็นก็ดูค่ะ เอามือกดไว้นะคะ กดไว้ไม่ให้ผ้ามันถีบออกจากตีนผีค่ะ วิธีติดกระเป๋าจ้า ปกติก็ไม่ใช่แผนกตัวเองค่ะ แผนกตัวเองจะถนัดจับโค้งค่ะ แต่ก็ทำได้ทุกอย่างค่ะ ถนัดเป็นช่างเข้าปกค่ะ อันนี้วิธีติดกระเป๋านะคะ ใส่ตีนผีคิ้วเล็กค่ะ คิ้วจะได้เท่ากันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สวยไหมคะ?